รุ้งจรัสศิษย์คุณปอน้องบลู ช่วงนี้น้องบัวระบาดเป็นน้ำค้าง วันที่ 16 นะครับชาวคลองหลวงปทุมธานีพวกเราแน่นอนครับวัดมงคลพุการามคลองสี่ ขอบคุณทุกท่านที่ให้แรงใจไม่ว่าอยู่ทางบ้านหรืออยู่หน้าเวทีก็ดี นี่คือน้องโบรุ้งจรัสศิษย์คุณปอครับ น้ำค้างเป็นคนรักสวยรักงาม มีความคิดทะเยอทะยานใฝ่สูงดูซิว่าชีวิตเธอจะเป็นเช่นไรติดตามรับชมครับไปไม่ถึงดวงดาว
บ้านทุ่งรุยรายใครๆก็รู้ น้ำค้างสวยหรู สลวย ใบหน้า ไร้สิวแม่ผิวก็สวย รูปร่างสำรวยเหลือลาย ไม่เคยจับเขียวเกี่ยวข้าวกลัวผิว ขาวขาว จะคล้ำฉันไม่ เอาทานงานการไม่ทำแต่งตัวเดินช้ำช่วยชาย ฉันเบื่อ น้ำพริก ปลาเผา เหม็นโคลนกินข้าวสาบควาย
วันนี้น้องบลูรับบทบาทเป็นน้ำค้าง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครอบครัวเออานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับน้องบลูนะครับ